และแล้วเบนจามินเซสโก้ที่เคยเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลก็ได้ย้ายสู่พรีเมียร์ลีกในที่สุดครับ แต่ปลายทางของเขากลับเป็นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ไม่ใช่เซนต์เจมส์พาร์คหรือว่าเอมิเรตสเตเดียมเรื่องนี้ก็ถือว่าเหนือความคาดหมายมากนะครับ เมื่อดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่ทีมปีศาจแดงไม่มีความสำเร็จอะไรรองรับเลย แถมการเงินก็งอนแง่นครับ ข้อเสนอของนิวคาสเซิลก็เป็นที่ยอมรับของเอเบไลซิกต้นสังกัดของเซสโก้นะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเกทับไปอีกเป็น 74 ล้านปอนด์นะครับ แล้วทุกอย่างก็เลยลงเอยด้วยดีครับ จริงๆ แล้วเซสโก้นี่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาตลอด 12 เดือนที่ผ่านมานะครับ มิเกลอาร์เตต้าพยายามดึงศูนย์หน้าสโลเวเนียคนนี้มาร่วมทีมให้ได้ แต่คุยกันเรื่องตัวเลขไม่ลงตัว จนเมื่อเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับ พวกเขาก็เลยตัดใจไปเอาวิกตอร์เยเคเรสมาร่วมทีมแทนครับ เซสโก้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อนิวคาสเซิลต้องการตัวเข้ามาแทนอเล็กซานเดอร์อิซักที่ขอขึ้นบัญชีขายนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะยังเหลือสัญญาอยู่อีกถึง 3 ปีก็ตาม ตัวเลขที่นิวคาสเซิลเสนอมาก็น่าสนใจนะครับ แต่ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องยากเมื่อเซสโก้บอกว่าเขาต้องการย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้นครับ เซสโก้ไม่แคร์นะครับว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูจะจบแค่อันดับที่ 15 ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาเพิ่งจะอายุแค่ 22 ปีเท่านั้น ยังมีเวลาอีกมากมายนะครับที่จะไปเล่นได้ และเขาก็มั่นใจว่าตัวเองจะช่วยทีมไปถึงจุดนั้นครับ เป็นอันว่าซัมเมอร์นี้รูเบนอโมริมใช้เงินเพื่อซื้อกองหน้าไปแล้วมากกว่า 200 ล้านปอนด์นะครับ หลังจากที่ได้มาเตอุสกุนยาและบรันเอมเบอร์โมมาก่อนหน้านี้ครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วทีมปีศาจแดงทำประตูในลีกไปได้แค่ 44 ประตู เฉลี่ยก็เกมละ 1.1 ประตูเท่านั้นครับ อันนี้เป็นสถิติที่ต่ำสุดนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาล 1973-74 ที่ตอนนั้นพวกเขาต้องตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น 2 ครับดูกันจากทรงของเซสโก้นะครับก็ถือว่าเขาเป็นศูนย์หน้าที่เข้าท่ามากครับ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีสปริงข้อเท้าเป็นเลิศจังหวะการยิงก็เฉียบคมนะครับแต่ละลูกนี้ตะข่ายแทบขาด น่าจะสู้กับกองหลังของพรีเมียร์ลีกได้ไม่ยากครับแต่ว่าทุกอย่างล้วนต้องไปพิสูจน์กันในสนามนะครับมีรายงานจาก BBC ว่าแมนยูยังไม่ปิดงบในการเสริมทีมเพียงเท่านี้นะครับอโมริมยังอยากได้คาร์ลอสบาเลบามิดฟิลด์ตัวรุกของไบรตันแต่ไม่อยากแสดงออกให้เป็นข่าวมากมายใหญ่โตครับและยังไม่มีการเจรจาอะไรเกิดขึ้นนะครับวันอาทิตย์ที่ 17 นี้แมนยูไนเต็ดจะพบกับบททดสอบอย่างโหดในการพบกับอาร์เซนอลขณะที่เซสโก้จะต้องวัดกับเยอเคเรสนะครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันในบิ๊กแมตช์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลครับผลการแข่งขันอาจวัดอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ทีมต้องปรับจูนแต่รับประกันได้เลยนะครับว่าเกมนี้เดือดแน่นอนครับ